สวัสดีค่ะ วันนี้นะกลับมาพบกับอั้มที่ช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีนะ วันนี้อั้มพามาชมเป็น Honda HR-V รุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ ตัวท็อป ปี สองพันยี่สิบ เป็นโฉม Minor Change นะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะ ในส่วนของ หนึ่งจุดแปด อี แอล จะไม่มีตัวหลังคาสลูปนะคะ จะไปอยู่ในรุ่นของ อาร์ เอส นะคะสำหรับราคาขายของคันนี้นะ จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาประหยัดไปค่อนข้างเยอะนะคะ จากตอนเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน นะสำหรับคันนี้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถเป็นรถการันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์นะ รถสวย ตัวรถเป็นสีขาวมุกบอดี้เดิมๆนะ ตัวช่องไฟต่างๆนะ แนบสนิทไม่มีห่างไม่มีอ้า ในส่วนของไฟหน้านะเป็น Full แอล อี ดี แล้วรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมรมดำนะ แต่งด้วยตัววัสดุดำเงา ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ สภาพสวย ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะ เส้นสันของตัวรถเนี่ยยังคงเป็นแนวเส้นตรง ไม่มีรอยลักยิ้มบุ๋ม แม็กเป็นแม็กอลลอยคู่ตัวรถมา แม็กสีดำปัดหน้าเงานะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่า บริเวณกระจกด้านข้างนะ จะมีเส้นไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แล้ว มือจับเป็นโครเมียม มีระบบ smart key นะคะ ในส่วนของด้านบนหลังคาเนี่ย สีเดิมโรงงาน หลังคาไม่มีบุบหรือว่ายุบนะ สีไม่มีถลอกลอกร่อน ตัวสียังคงเป็นสีเดิมโรงงาน รถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ภายในสวยมากนะ คันนี้สวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสภาพดีมาก เลขไมล์หลักหมื่น แผงประตูด้านข้างนะ เป็นวัสดุหนังบุนิ่มทั้งหมดเลย ตัวหนังเนี่ยอยู่ในสภาพดีนะ ค่อนข้างใหม่ แล้วก็โฉมนี้จะแต่งเป็นสีทูโทนแบบนี้นะ ในส่วนของพนักวางแขนเนี่ยจะเป็นโทนสีเบจ หนังบุนิ่มสภาพดีมาก กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะ คู่หน้าเป็นปุ่มกดออโต้ เซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ซอกประตูเนี่ยไม่มีขยับ น็อตไม่มีขยับนะคะ ตามซอกประตู รถสวย น่าใช้งานมากนะ สำหรับ Honda HR-V รุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ย เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ตัววัสดุ ตัวเบาะนะ จะเป็นหนังหุ้มหนังสีดำนะ เป็นหนังเดิมโรงงาน ไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยสภาพค่อนข้างดีนะ ปีกเบาะไม่มีล้มนะ แล้วก็เบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าด้วย ในส่วนของระบบต่างๆนะ Econ Mode ระบบ Traction Control กล้อง Honda Lane Watch นะ มีมาให้ครบเลยสำหรับรุ่นนี้ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบสามก้านนะ พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลย เลขไมล์หลักหมื่นนะ สภาพรถค่อนข้างสวย สภาพรถสวยมากนะ ตัวของพวงมาลัยจะมี Cruise Control นะ แล้วก็มี Paddle Shift มาด้วย ระบบ Multi Function ต่างๆ มาครบเลย มาดูภายในกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้บริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ สีดำตัดกับตัวสีเบจ เหมือนตัวแผงประตูด้านข้าง สภาพเบาะทุกเบาะเนี่ยคือสภาพดีมากนะ เบาะไม่มีช้ำ พนักวางแขน เป็นสีเบจนะ คอนโซลกลางทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีเบจ แต่งด้วยวัสดุ piano black แบบนี้ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีระบบ auto brake hold ปุ่ม push start ในส่วนของตัวหน้าจอนะยังคงเป็นหน้าจอเดิมโรงงาน หน้าจอก็จะเป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะ ระบบพวงมาลัย multifunction เนี่ยใช้งานได้ตามปกติเลย
สิบห้า ครับ ล่ำลาไปด้วยงานเพลง
ระบบ multifunction นะใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ตัวกล้องส่องภาพขณะถอยเนี่ยสามารถปรับได้ถึงสามมุมมองด้วยกันนะ มุมกว้าง มุมแคบ ใต้ท้องรถ แบบนี้ สามารถปรับได้ถึงสามมุมมองด้วยกันนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง Honda Lane Watch นะ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะทำงานอัตโนมัตินะ หรือว่าสามารถกดที่ปุ่ม ของตัวกล้องได้ มองเห็นด้านซ้ายชัดเจนนะคะ เวลาจอดเทียบฟุตบาทหรือว่าเลี้ยวเข้าซอยต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ มีกล้องตัวนี้ช่วยมอง ในส่วนของกระจกส่องหลังเนี่ยจะเป็นตัดแสงออโต้ ด้านบนเพดานนะจะเป็นวัสดุที่เป็นผ้าบุนิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่สักหลาด สะอาดสะอ้านนะ ไม่มีเขียนยันหรือว่าลงอักขระนะคะ ตัวรถสภาพเหมือนรถใหม่เลย แล้วก็รุ่นนี้นะจะมีตัว Side Curtain Airbag ระบบของความปลอดภัยมาครบเลย เรียกได้ว่าคุ้มนะกับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ไม่ถึงแสน ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะ ตัวแผงประตูต่างๆเนี่ยก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยดี หนังบุนิ่มต่างๆนะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่าหนังแตกหนังขาด สวย รถสวยนะคะ ลูกค้าที่อยากดูรถผ่านวิดีโอคอลนะ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมนะ ที่อ้ำไม่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า โทรได้นะคะ แล้วก็แอดไลน์ได้ ลูกค้าอยู่ไกลนะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถตัวจริง ก็สามารถดูรถผ่านวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ ในส่วนของเบาะนะ จะเป็นตัวเบาะ ISOFIX แบบนี้ เบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ สภาพรถสวยมาก เหมือนได้รถใหม่ ป้ายแดงในราคา หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว Side Curtain Airbag แบบนี้นะคะ มีมาให้ครบ บริเวณด้านท้ายนะเป็นโคมลมดำไฟเบรกนะจะเป็นเส้น แอล อี ดี แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดิมครบถ้วน เสาอากาศจะเป็นครีบฉลามนะ มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ฝากระโปรงนะจะมีตัวกรอนไฟฟ้ามาให้ ในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายหัวน็อตไม่มีขยับนะ ฝากระโปรงเดิม ฝาท้ายเดิมนะ ตัวของหัวน็อตเส้น ตะเข็บต่างๆ รอยเม็ดอาร์คนะอยู่ครบถ้วน ตะเข็บรอยพับ ทั้งซ้ายและขวา ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะคะ ยางอะไหล่ ตัวซีลทางมะพร้าวนะ ยังคงเป็นซีลสีไข่ไก่ ซีลเดิมโรงงาน ไม่มีการพ่นสีทับนะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยจะไม่เคยโดนชนนะ ไม่มีชนหนักถึงตัวโครงสร้างแน่นอนนะ เป็นรถการันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์ บอดี้รอบคันนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบหรือว่าตัวรักยิ้มบุ๋มให้เห็น ระบบ สมาร์ทคีย์นะ สามารถเปิดได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซอกประตูต่างๆนะ น็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวเลย สภาพรถสวยมากนะ แผ่นเพจต่างๆเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมๆครบถ้วน หัวน็อตไม่ขยับภายในสวยนะคะ แล้วก็โฉมนี้ภายในเป็นสีทูโทนด้วยนะคะ มีกล้อง Honda Lane Watch อยู่ที่บริเวณกระจกมองซ้ายแบบนี้นะคะ ช่องไฟต่างๆนะไม่มีห่างไม่มีอ้านะคะ ตัวรถเป็นรถการันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อนะคะ สำหรับนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างสติกเกอร์ อยู่ครบทุกตำแหน่งหัวน็อตไม่มีขยับนะบริเวณเบ้าโช้คต่างๆเนี่ยเห็นรอยเม็ดอาร์คอย่างชัดเจน แก้มข้างคันหน้าเดิมทั้งหมด รอยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรง น็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวเลย ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะ แล้วก็เห็นรอยสีมาร์คชัดเจน เครื่องยนต์นะจะไม่มีการดัดแปลงแก้ไข เครื่องเดิม สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวของรอยสีมาร์กเนี่ยยังสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน เลขเครื่องด้วยตัวถังตรงนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายสำหรับรถของต้นยูสคาทุกคัน เรามีการันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์นะ แล้วก็มีดูแลหลังการขายสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับนะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ ที่สนใจเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะ แอดไลน์มาขอ location กันได้อ้ำอยู่ที่เต็นท์ต้นยูสคาร์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะ เราเปิดทำการกันทุกวันเลย สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกเดินทางก็สามารถแอดไลน์มาขอดูรถผ่านวิดีโอคอลได้นะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ มีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะ กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะเอารถสวยๆ อ้ำจะเอารถสวยๆนะ มารีวิวให้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ